มุมหนึ่งนะคะของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนาะตอนนี้เราอยู่ชั้นที่3นะคะไม่แน่ใจว่าจะพาทุกคนเดินไปถึงชั้นที่7หรือเปล่า ก็ ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ เราเริ่มลงมาจากทางจุดที่ผ่านด่านเข้ามานะคะก็เสียค่าเข้านะปกติเลย เสียแล้วก็พอเดินลงมาปุ๊บมันจะเป็นชั้นที่2นะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ว่าไปใครอยากเริ่มจากชั้นแรกก็เลี้ยวขึ้นไปด้านบนแต่เกเริ่มจากชั้นที่2เลยนะคะก็เดินลงมามีดอกบัวด้วย เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายนะคะทางก็แบบ เนี่ยเหมาะสำหรับ พา ผู้ใหญ่มาได้นะเป็นทางแบบนี้นะคะแล้วก็มีทางลาดเนาะแล้วก็มีเป็นขั้นบันไดคือสามารถพาแล้วก็ กันเดินได้แบบสบายๆเลยนะคะ แล้วระยะทางที่เดินเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้ใหญ่เนาะ
เหมือนเราตอนเด็กเลย
มีต้นไม้มีอะไรแบบนี้ไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเก๋ไม่ได้มา เป็น10 ปีแล้วนะน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยก็จะแวะเป็นน้ำตกตายายซะมากกว่านะคะเพราะที่นั่นเก๋ชอบตรงที่ว่าพอไปนั่งปุ๊บก็ มีอาหารสั่งอาหารแล้วก็ทานได้เลยแต่ที่นี่นะคะเราต้อง เหมือนแบบว่าเอามาเองได้นะก็เห็นเขาถือเข้ามานะคะ เลย ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นที่เท่าไหร่ ที่5ถึงชั้นที่7ก็ลงไปอีก400 เมตรนะคะเดี๋ยวเราจะ ลงไปไหมพี่แนนพี่แนนบอกว่า อ่ะตอนนี้เป็นชั้นที่4ชั้นที่4นะคะ แล้วชั้นที่5ถึงชั้นที่7ก็ประมาณนั้นเลย จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้นั่งคือจะมีแบบนี้นะคะทุกชั้นเอาไว้ให้แบบเทควิวเนาะ ทุกคนก็จะหาที่นั่งกันตามสบายเลยที่นั่งเหลือเฟือนะคะนั่งตรงไหนก็สวยมันสวยจริงๆนะหน้านี้หน้าหนาวเนาะ แล้วก็อากาศก็จะเย็นๆนิดๆนะคะไม่ถึงกับหนาวมาก เราก็สามารถเล่นน้ำได้นะคะ ทางแบบนี้นะคะน้ำลงแบบนี้ ก็เดินข้ามไปฝั่งนู้นได้นะเห็นไหมเขานอนกันอยู่หรือว่าเขาก็จะมีเป็นสะพานแบบนี้ให้นะคะสะพานอย่างเงี้ยสะพานไม้ ก็สามารถข้ามไปได้เลย ก็ไปเดินฝั่งนู้นก็ได้ สวยค่ะแล้วก็ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลแต่ละจุด เวลาเราเดินเนี่ยเราก็จะสวนกับเจ้าหน้าที่ที่เดินผ่านไปผ่านมานะ แนะนำค่ะทุกคนคงรู้กันแล้วล่ะน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะใครที่ยังไม่ได้มาหน้านี้ก็มาหน้านี้เลย สวยแล้วก็สะดวกสบาย คนไม่เยอะ เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่ แต่วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนี่ยขอโทษทีค่ะวันนี้วันเสาร์คนก็ประมาณนี้นะคะมันยังไม่ถึงช่วงบ่ายเนาะทุกคนก็แวะเที่ยวที่อื่นกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาพักที่นี่เนาะก่อนกลับหรือใครมาแล้วก็แวะก่อนที่จะไปที่อื่นได้นะคะ โอเค